วิธีการตั้งค่าปุ่มสกิลและปุ่มโจมตียังไงให้ไม่ชิดขอบ เรามาดูกันครับ ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ไปที่หน้า interface นะครับ หน้านี้ก็จะมีปุ่มปรับแต่ง UI เมื่อเราเข้ามามันก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็คือข้อดีของมันก็คือเราสามารถปรับได้ทุกปุ่ม ไม่ว่าจะเป็นเพิ่มขนาดไซส์ความโปร่งใสต่างๆนะครับ ดั้งเดิมมันจะเป็นประมาณนี้ มันก็จะอยู่ชิดขวาล่างเนาะ ทีนี้ผมก็จะขยับมันทีละนิดทีละหน่อยให้มันเข้ามือแล้วกัน ผมจะเริ่มจากตัวปุ่มโจมตี ให้มันอยู่ประมาณนี้ ผมเป็นคนที่นิ้วยาวนะ โอเค ผมใส่แล้วก็หลักๆก็จะประมาณนี้ แล้วผมก็จะปรับให้มันเป็นโปร่งใส เพราะว่ามันจะทำให้การเล่นมองเห็นศัตรูง่ายขึ้นนะครับ แรกๆมันอาจจะไม่ชินนะฮะ แต่พอทำไปนานๆมันก็ชินนะครับ เลื่อนขึ้นไปหน่อย แล้วก็มินิแมปผมจะให้เป็นโปร่งใส โปร่งใสหมดเลย อันนี้ก็โปร่งใส ร้านค้าผมปรับลงนิดหน่อย โอเค หลักๆก็จะประมาณนี้ แต่ทีนี้เราไปดูกันว่าเมื่อเรา setting เสร็จแล้วเนี่ย ภาพจริงมันจะเป็นยังไง
Welcome to Mobile Legends!
มา นี่คือหน้าต่างที่เราป
5 seconds till the enemy reaches the battlefield.
รับแต่งมานะครับ
Smash them!
จริงๆมันก็ตรงตามที่เราปรับแต่งเลยนะ
All troops deployed!
เห็นไหมฮะ ทีนี้ปุ่มกดของเราก็จะไม่อยู่ชิดขอบอีกต่อไป เราสามารถปรับได้เลยว่ามันจะให้มันเป็นตำแหน่งไหนตามความถนัดของมือเรานะครับ อันนี้ผมรู้สึกว่าปุ่มฟื้นฟู ปุ่มตามล่ามันอยู่ชิดล่างเกินไปหน่อย ลองกดสกิลดู ปึ๊บปึ๊บ รู้สึกว่ามันยังอยู่ไกลไปหน่อย เราก็กลับไปที่การตั้งค่าเหมือนเดิมนะครับ เพื่อนๆคนไหนอยากให้ปรับแต่งอะไรสามารถคอมเมนต์ได้เลยนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ